สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ควงไปทำบุญจริงไหม แจงไทม์ไลน์ชัด เบลล่าราณีตอบแล้ว ควงไปทำบุญกับกองทัพพีคจริงไหม หลายคนจับตามองความสัมพันธ์คู่จิ้น เบลล่าราณีและกองทัพพีค หลังจากเพจดัง ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมา ทั้งคู่ควงกันไปทำบุญวัดเดียวกันหรือเปล่า ล่าสุด ยี่สิบห้า กรกฎาคม เบลล่าเปิดใจในงานแถลงรอบกาล่า บุพเพสันนิวาส สอง พร้อมตอบคำถามถึงประเด็นดังกล่าว เบลล่าบอกว่า ช่วงวันพระที่ผ่านมาเป็นวันหยุด เบลล่าได้ไปทำบุญที่เขาใหญ่ และพอเบลกลับมาลงรูปปกติเป็นช่วงใกล้ๆกับที่น้องไป น้องไปทีหลังค่ะ ไม่ได้ไปพร้อมกัน น้องถามว่าไปทำบุญถวายเทียนที่ไหนดี เพราะที่ที่ไปคนเยอะ เบลก็เลยแนะนำค่ะ กับน้องไม่มีอะไรค่ะ เบลยังมองว่าความรักเป็นเรื่องสวยงาม ถ้ามีความรักแล้วเป็นกำลังใจที่ดี ให้กันเป็นสิ่งที่ดี รู้สึกว่าถ้ามีความรักที่ดี มันก็ดีนะ ไขว่คว้าไหม เบลล่าตอบว่าไม่ค่ะ ไม่อยากไปหา ต้องอย่าไปรู้สึกว่าอยากมี ถ้าอยากมันจะยิ่งผลักออกไปค่ะ หลายคนมองว่าทุกวันนี้เราหัวบันไดไม่แห้ง เบลล่าบอกว่า ไหนๆน้องอิง อิงวรันธร ร้องเพลงประกอบหนังบุพเพ ขอยืมคำน้องมาว่า การนอนเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ขอนอนก่อนค่ะ เพราะคิวแน่นมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ